สวัสดีครับ วันนี้เราจะมีโปรนำเสนอดีๆนะครับ จากทางค่าย Samsung นะครับ นั่นก็คืออ่า Pre-order นะครับ Samsung Galaxy Z Fold สี่ และก็ Z Flip สี่ นะครับ ตัวนี้อ่านะครับลูกค้าที่จองนะครับอ่ามัดจำเพียง สองพัน บาทนะครับ ตัวนี้สามารถอ่ารับอ่าสามารถรับจองได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หนึ่ง กันยานะครับผมไอ้ลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะครับ ในส่วนของการ Pre-order ครั้งนี้นะครับอ่าหนึ่งนะครับหลักๆเลย ก็จะเป็นกระเป๋าบอยนะครับ รุ่น Bobby Charm นะครับ เป็นกระเป๋าแบรนด์ luxury จากระดับโลกนะครับ ที่ดาราฮอลลีวูดเขาถือกันนะครับ ตัวนี้ฟรีๆกันเลยนะครับ มูลค่าเพียงมูลค่าสูงสุดถึง แปดพันเก้าร้อย บาทเลยนะครับ ตัวนี้ให้กันฟรีๆเลยนะครับ สอง รับสิทธิ์อัปเกรดนะครับ สมมุติว่าลูกค้าซื้อเครื่องความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ลูกค้าได้รับสิทธิ์อัปเกรดเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกสำหรับลูกค้าที่ pre-order นะครับ แต่ว่าจ่ายเพียง ราคาในส่วนของ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ ทั้ง สอง รุ่นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Flip หรือตัว โฟร์ นะครับ สาม นะครับอ่าเป็น Samsung Care Plus จากทางค่าย Samsung นะครับ ตัวนี้ก็คือรับประกันหน้าจอกรณีหน้าจอเสียนะครับ หน้าจอแตกนะครับ มูลค่าสูงสุดถึง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สาม เป็น Butler Blue นะครับ บริการดีๆจากทางค่าย Samsung นะครับแบรนด์อื่นไม่มีเนาะตรงนี้เนาะ ก็คือจองคิวล่วงหน้าในการซ่อมได้นะครับ หรือว่าลูกค้าไม่สะดวกเข้าไปที่ศูนย์นะครับ ก็สามารถโทรให้ช่างเข้ามารับเครื่องที่ที่ที่บ้านได้เลยนะครับ อ่าสี่นะครับเป็นอ่า trade-in นะครับก็คือสามารถเอารุ่นที่ร่วมรายการมาใช้ร่วมด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นได้เลยนะครับ รับส่วนลดไปเลยนะครับห้านะครับเป็น trade up นะครับก็คือนำรุ่นที่ร่วมรายการมาลดสูงสุดถึง ห้าพัน บาททั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Z Flip หรือ Z โฟร์ นะครับ ตัวนี้เนาะอ่านะครับ ครับอยากรู้ว่าทั้ง สอง รุ่นนี้เก่งรุ่นไหนบ้างนะครับนั่นก็เลยมาฟังก่อนนะครับในส่วนของตัว โฟร์ นะครับ โฟร์ สี่ เนาะอ่าตอนนี้นะครับเก่งกว่าเดิมนะครับด้วย Multi Window นะครับเปิด สาม แอปหน้าจอเล่นใช้งานพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Face Line Messenger นะครับตอนนี้สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับด้วยโหมด Taskbar นะครับใหม่ที่จะช่วยให้การใช้งานได้ง่ายดายต่อการทำงานของคุณลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแชทการช้อปปิ้งหรือการใช้งานเพื่อความบันเทิงนะครับสอง ทนทานด้วยมาตรฐาน ยู ที จี สองจุดศูนย์ นะครับ โดยสามารถพับเปิดติดหน้าจอได้มากถึง สองแสน ครั้งนะครับ อีกทั้งยังมีบานพับนะครับพิเศษนะครับที่ทำจาก armor อลูมิเนียมนะครับ มั่นใจกับความแข็งแรงได้เลยนะครับ เพิ่มความทนทานให้มากยิ่งขึ้น และหายห่วงเรื่องการการกันน้ำนะครับ ด้วยมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ แปด นะครับ สามารถกันน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ และความความนานถึง สามสิบ นาทีนะครับสามนะครับ กล้องที่ดีนะครับ ครบครันมาพร้อมกล้องถึง ห้า ตัวนะครับ ความละเอียดสูงสุดถึง ห้า ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมเลนส์ ultra wide สูงสูงสุด สามสิบ เท่านะครับ และเก่งขึ้นไปอีกด้วยนะครับ ด้วยโหมด Night Photography นะครับ ที่จะจะทำให้การถ่ายภาพในที่มีแสงน้อยนะครับ ให้รูปออกมาสวยงามนะครับ กระชับเพื่อความตรงปกความถูกใจของลูกค้านะครับ ตรงนี้อีกด้วยนะครับ ส่วนตัว Z Flip สี่ นะครับ สะดวกสบายนะครับ ไปด้วยโหมด Flash Camera นะครับ แค่พับวางอ่าก็สามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ เช่นยกตัวอย่างเหมือนเราไปเที่ยวนะครับ ตัวนี้เนาะไม่ไปเที่ยวคนเดียวนะครับ ก็คือไม่มีเพื่อนไม่มีไม้เซลฟี่นะครับ เราสามารถพับหน้าจอของตัว Flip สี่ ได้เลยนะครับ และสั่งฟังก์ชันการถ่ายภาพได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัดวิดีโอการถ่ายคลิปนะครับตอนนี้สะดวกใช้งานยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าการเซลฟี่เนาะโดยที่ไม่ต้องไปกางเครื่องออกนะครับ สามารถทำให้ไม่พลาดช่วงทุกช่วงเวลาสำคัญของคุณได้เลยนะครับ และยังมาพร้อมโหมด Night Photography นะครับ ที่จะทำให้การถ่ายภาพในที่มีแสงน้อยให้คมชัดสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ สอง ทนทานกว่าด้วยมาตรฐาน T ยู ที จี สองจุดศูนย์ นะครับ โดยสามารถพับกางออกได้ถึง สองแสน ครั้งนะครับ และอีกยังมีบานพับชนิดพิเศษนะครับ ที่ทำจากอาร์เมอร์อลูมิเนียมนะครับทำให้มั่นใจแข็งแรงมากยิ่งและทนทานมากยิ่งขึ้นนะครับ และ หายห่วงเรื่องของการ โดนน้ำโดนฝนนะครับ ด้วยมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ แปด นะครับ ซึ่งสามารถกันน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า เมตร และ สามสิบ นาทีนะครับ สาม คุ้มค่าสนุกเพลิดเพลินได้มากกว่า ด้วยแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ สามพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตอนนี้ชาร์จครั้งเดียวอยู่ได้ครั้งเดียวอยู่ได้นานทั้งวันนะครับ ชาร์จเพียง สามสิบ นาที สามารถชาร์จได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมถึงพร้อมทั้งรวดเร็ว เร็วขึ้นแรงขึ้นนะครับ ถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยชิปเซตใหม่นะครับ ด้วย Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง นะครับ ขนาด สี่ นาโนเมตร เท่านั้นนะครับ ยิ่งทำให้ประหยัดการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ เครื่องไม่ร้อนไม่อืดนะครับ แล้วก็ระบายความร้อนได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยกราฟไฟนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาสอบถามนะครับ โปรดีๆจากทาง Samsung ได้นะครับเปิดจองตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ สองห้าหกห้า นะครับ ขอบคุณมากครับ